สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับไกด์บี๋พาทัวร์มีเวลา 1 วันจะไปเที่ยวไหนดี วันนี้ผมพามาสัมผัสการท่องเที่ยวแนวใหม่ครับ Scootdy Tour ครับ ขี่สกูตเตอร์ไฟฟ้าแบบนี้เที่ยวชมวิถีชุมชน มีหลายโปรแกรมให้เลือก อย่างวันนี้ผมอยู่ที่แถบบางกอกน้อยครับ มาตามรอยโกโบริในละครเรื่องคู่กรรมกัน พร้อมแล้วไปเดินทางกันเลยครับ ผมก็อยู่หน้าบริเวณหอไตรของที่วัดระฆังโฆสิตารามแห่งนี้ครับ ที่หอไตรแห่งนี้เนี่ยไม่ใช่หอไตรธรรมดา แต่ว่าเรือนไม้ที่เห็นข้างหลังเนี่ยเป็นเรือนไม้เก่าของล้นเกล้ารัชกาลที่ 1 ซึ่งได้ทำผาติกรรมหรือว่ารื้อมานะครับถวายวัดนะครับ เอามาติดตั้งเอาไว้ที่นี่ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดซึ่งมีประวัติศาสตร์น่าชมมากเลยครับ